สวัสดีครับ มื้อนี้เรามากินบักดาเด้ บักดานี่น้ำจิ้มพริกเกลือเด้ครับ น้ำจิ้มพริกเกลือ
ของนั้นสัตว์
กิน มากิน
คงเหงค่อยละ
อืมลมจังเลย
หลุม
กินไล่ขี้แตกขึ้นมา
เอาดีว่าเฮ็ดเนื้อตาคือเรา
บ้าบ้าบอกว่า กินค่อยวางอ่ะ เป็นยังไง ข้ามสมไหม อืม สมครับ โอ้แต่ว่าปลาข้ามสมครับ
สมนะเสีย
สมครับเลย
สมแพ้มาข้ามนะ
อืม
ไปไหนมาบอกพ่อก่อน
มากินไหม
ไปไหนมาบอกพ่อก่อน เอาเดี๋ยวเขากำลังนั่นอยู่ไป เดี๋ยวนั่งอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปเล่น
เป็นยังเป็นยังไง
ไปนั่งนู่นตรงกลางนู่น
นั่งตรงไหนอ่ะ
กินไหม กินไหม
ไปนั่งนั่น
มา
นู่นนั่งนู่นนั่ง เลย
เผ็ด เผ็ด
สมอ่ะ
อืมผมบอกอืม
ช่องนี้ช่างมาเพื่อเด็ก
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายเลย
อืม
หนูทำไมไม่ขี่สามล้อไปกับพ่ออ่ะ
โอ้
โอ้
ทำไมไม่ตามไปกับป้าเจ
สมครับ
หน้าต่างเลย
ว่ามันผสมอ่ะ อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
โซเปรี้ยว บอ
อย่า กำลังถ่าย
อืม
มันมานั่งกับพ่อพ่อพาพ่อไปดูอะไร
อืม เนา ยิ้มเลย เนา แอนนี่ อันเต็มต้นหนึ่งนะ โอ้สมโหดมาข้ามกระได เออ นบนั่นบ่ให้เอาอ่ะ
ทำมักสม
เออ
อยากกินสมแท้ต้องกินซะอิ่ม
ส้มครับสมครับใส่อิ่มนะกินบ่ได้หรอก
เนี่ย เนี่ย มาตรงนี้
โอ้อันนี้ทำแข้งหด
เนี่ยเข้าไปเข้าไปเลย
แข้งหด
ต้องเรียก พนักงาน
เอามานั่งนี่ลูกอ่ะ นั่งเลย
เอ้ย
นั่งลง เดี๋ยวจะไปนั่งตรงนู้นใกล้ไหม
เรามาแล้วมันจะเป๊ะ
ผู้ใดบ่เคยกินมากินได้อะ
มามานั่งนี่ตรงนี้
บักดา
เอานั่ง ได้
อืม
โอ้ยตั้งนั่งไม่ไหวหรอก
แล้วก็อุ้มเอา
เขาจะกูแก่แล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
เก๋แล้วครับ
อืม
เดี๋ยวก็มึงขาดอก
อืมเท่จัง แล้วมันเน่าแล้วลูกมาพอทิ้ง
โอ้แข้งหดว่ะ
เป็นนะ
แซ่บบ่ลูก
นอน
แซ่บบ่
อืม
โอ้ย
แข็ง
เอาแม่อันเบาเฮาวะ เบาเฮาหน่อยหรือเนี่ยเบาเฮา เบาเฮาเสนอ เบาเฮากินเลยบักอันเดียว อันข้างหน้า
กินน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำต้ม
โอ้เนี่ย
เบาเฮา
ทั้งหน้า ทั้งหน้าเสนียวให้ผมไว้
เบาเฮา
โอ้
แข็ง
บ่บ่แข็งเนี่ย
เอาหนูไปจิ้มทำไมนะลูก
อือ ข้างครับ
ไปจิ้มเข้านั้นนั่นตายตายเนี่ยตายตายฮิตอืมอืมอืมไปได้ไม่ได้ไปได้
กินถึงยังเนาะ บุกจิ้ม
จิ้มไม่กินผมเข้าอ่ะ
อืม <laughs> เนี่ยครับ กลับมาอยู่บ้าน ได้กินแต่ห้องกับแจ๊บ คำจะอิ่ม เว้ยให้อนบ ใส่วีซ่าซะเดียวเนาะ มานบ ป่า ว่าไอ้มันไปยังหมอง ตายได้ยังหมอง
ฟังแล้วก็มอง
อืมเสาเนาะ อ๋อ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเอาเพื่อนไปด้วยสองคนได้ไหม
เขาจะฟันเนี่ย
มันจะน่าไปมันนึง
เขาจะไปใกล้ๆก่อน
ผมไปยายทุกกันเนี่ย
เขาจะได้กินมะขาม
มีคนต้องหมูทำหมู
กินมะขาม
บ่ไหวแล้ว